หายไปจากคอนเทนต์ราศีมานานนะคะ ไม่ใช่ไม่อยากทำนะคะทุกคนแต่ว่าเราไปฟังแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะบางทีบางทีบางอย่างเราไม่ได้ get อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราก็คือมีแค่ราศีเราคนเดียวแล้วเราไม่ได้แบบว่าเหยียนจิวอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปฟัง ช่องนั้นก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ช่องนี้ก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเลยไม่รู้ว่าจะรวบรวมอะไรมาเล่าดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นราศีพฤษภใช่ไหมอะเมื่อกี้อยากเล่าราศีพฤษภพอดีแต่ทีนี้เนี่ยก็ เล่าไปเล่ามาแล้วก็เล่าไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่ามีเท้าไปป่ายโดยฟังของคุณเท้าไปป่ายเป็นหลักแหละเขาบอกว่าราศีพฤษภเลยนะ ราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่反差感就反差特别强烈的人อ่าแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า爱装喜欢装很会装很能装อ่าเป็นคนที่แบบว่าเออมีหลายร่างอ่ะเนี่ยเออมีหลายบุคลิกมีหลายร่างอะไรเงี้ยอืมเช่นสมมุติว่าเราเป็นคนอีกแบบนึงแต่ถ้าสมมุติว่าเราออกไปข้างนอกแล้วทุกคนแบบเป็นคนใส่ซื่อนู่นนั่นนี่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง <laughs> ใช้ร่างที่ใส่ซื่อของเราไปเมี่ยนตุ้ยกับทุกคนนะคะก็ก็ก็จะใช้ร่างนั้นอ่าหรือว่าไปไปอีกสังคมนึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอีกร่างนึง ร่างแบบเมาส์แซบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเข้ากับสังคมนี้เขาก็ใช้อีก เออเขาก็ใช้ร่างนั้นไป ไปไปเข้าสังคมนั้นอะไรเงี้ยอืม หรือว่าถ้าสมมติว่าคนที่ได้คบกับชาวราศีพฤษภอะไรเงี้ย ก็ <laughs> ไหนหมายถึงว่าคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภอะไรเงี้ยแล้วราศีพฤษภอะอยาก อยากที่จะ ลองใจแบบอยากรู้ว่าว่าอีกฝ่ายนึงเขาเขาใส่ใจเขาสนใจเขาแคร์เราจริงๆไหม อ่าเดิมทีไม่ได้โกรธแต่หาเรื่องโกรธอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่แบบทำตัวเป็นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ย เออเพื่อดูว่าเขาจะง้อไหมเขาจะโอ๋ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาง้อเขาโอ๋นั่นก็แสดงว่าเขาสนใจฉันแน่นอนแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ง้อไม่โอ๋ อันนี้โกรธจริงละ โกรธจริงและโกรธจริงจนอีกฝ่ายงงเรื่องแค่นี้เองจะโกรธฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพออีกฝ่ายเริ่มง้อจริงๆก็จะแบบไม่เมื่อกี้แกไม่ได้ทำแบบนี้แกไม่ทำแบบนี้แกไม่สนใจเราแกมันไม่ได้รักเราจริง อะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นไปแต่เขาบอกว่าวิธีที่จะแบบ วิธีจีบชาวราศีพฤษภเหมือน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรชาวราศีพฤษภเหมือนเป็นเป็นราศีที่คนอื่นๆ จะจะ ภาคภูมิใจมากถ้าได้คบกับราศีพฤษภแบบมันมี account นึงที่แบบบอกว่าถ้าใครเคยคบกับราศีพฤษภเนี่ยสามารถเขียนเข้าไปในเรซูเม่ได้เลยนะ อืม feel feel ล้อเล่นแหละแบบ over acting แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็คือแบบ ราศีพฤษภก็น่าจะน่าคบจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนถึงอยากจะคบกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าวิธีจีบชาวพฤษภนะทุกคน เขาบอกว่า เออ ด้วยความที่ชาวพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่แบบมั่นเร่อ คือเขาเรียกว่าอะไรจะรู้สึกกับใครสักคนแบบต้องใช้เวลามากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เนี่ยคนที่กลัวว่าเข้าไปจีบใครสักคนแล้วแบบจะเสลอลองดูว่าเขาเป็นชาวราศีพฤษภหรือเปล่าราศีพฤษภจะไม่รู้สึกว่าคุณเสลอนะ เออเขาจะแบบเขาชอบเขาชอบ <laughs> ไปหยอดไปเตาะไปแตะเขากินข้าวหรือยังอ่าคิดถึงเราหรือเปล่าเราคิดถึงเธอนะอะไรอย่างเงี้ย เออเขาอาจจะเปรียวเปรียวเซียนออกมาแบบเออเย็นชานู่นนั่นนี่อืมอืมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าคุณแบบหยอดน้ำหยดลงหินทุกวันหินกร่อนแน่นอน <laughs> หินที่ชื่อพฤษภนี่กร่อนแน่นอนคือแบบ ราศีพฤษภชอบอย่าไปคิดว่าเสลอเออจะจีบใครลองดูว่าราศีพฤษภไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าไปหยอดไปตอบบ่อยๆราศีพฤษภนะคะ很吃这一套อืมประมาณนี้ประมาณนี้